สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Naidok นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราจะมาเกาะติดเทรนด์ยานพาหนะไฟฟ้านะครับซึ่งในปัจจุบันก็จะมีทั้งรถยนต์ไฟฟ้ารถตู้ไฟฟ้ารถเมล์ไฟฟ้ารถทัวร์ไฟฟ้ารถบัสไฟฟ้ามอไซค์ไฟฟ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าแท็กซี่ไฟฟ้าตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าหรือแม้แต่หัวรถจักรไฟฟ้าก็มีมาแล้วครับและในครั้งนี้ครับเราจะมารีวิวยานยนต์หรือยานพาหนะไฟฟ้านะครับเราจะมารีวิวเจ้ามินิบัสไฟฟ้ากันนะครับซึ่งเจ้ามินิบัสไฟฟ้าในปัจจุบันก็มีอยู่เจ้าเดียวและก็เป็นเจ้าแรกในเมืองไทยที่วิ่งให้บริการประชาชนนะครับโดยเฉพาะในเส้นทางระหว่างกรุงเทพไปยังต่างจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับในคลิปนี้ครับเราจะมารีวิวเจ้ามินิบัสไฟฟ้าเจ้าแรกในเมืองไทยซึ่งก็ให้บริการโดยบริษัท nex Express นั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราจะมารีวิว มินิบัสไฟฟ้ารวมทั้งรีวิวการนั่งรถมินิบัสกลับบ้านจากกรุงเทพที่หมอชิตไปจนถึงแปดริ้วบ้านผมนั่นเองครับว่าจะมีรีวิวเป็นอย่างไรบ้างภายในบรรยากาศเป็นยังไงภายนอกของมินิบัสภายในของมินิบัสคันที่ผมจะรีวิวนี้เป็นอย่างไรมี facility มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากน้อยเพียงใดราคาเท่าไหร่พร้อมทั้งบอกวิธีการซื้อตั๋ว ของรถมินิบัสไฟฟ้าเจ้านี้นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกัน Naidok ได้เลยครับหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ
สำหรับวิธีการซื้อตั๋วนะครับ เราสามารถซื้อได้เลยผ่านมือถือในแอป nex Express นะครับ ซึ่งก็มีทั้งใน iOS และก็ Android พอโหลดแอปเข้ามาแล้วเราก็ไปที่แอปได้เลยครับ ซึ่งก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เราก็จองตามเส้นทางที่อยากจะเดินทางนะครับ สำหรับในครั้งที่ผมจองก็มีแค่เที่ยวเดียวเนาะ ซึ่งก็คือเวลาจองก็ประมาณเย็นมากแล้ว ส่วนถ้าใครยังไม่เข้าสู่ระบบก็เข้าสู่ระบบได้เลย โดยจะเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรและก็รหัสผ่านนะครับ หากใครยังไม่มี user เราก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถกดจองได้ หลังจากนั้นเราก็เลือกที่นั่งได้เลยตามสะดวกโยธินของเรา ส่วนผมนั้นเลือกบริเวณที่นั่งที่ สี่ ดี เนาะ ก็จะเป็นที่นั่งเดี่ยวฝั่งขวามือของรถ ส่วนเบอร์โทรและก็ชื่อหากเป็นชื่อเราเองที่ลงทะเบียนไว้กับแอปนั้น เราก็สามารถติ๊กถูกได้เลย หลังจากนั้นเราก็ไปที่หน้าชำระเงินนะครับ พอเราไปที่หน้าชำระเงินแล้วก็จะ เราก็เลือกเป็นพร้อมเพย์นะครับ พอชำระเงินเสร็จก็จะเป็น ก็จะมีรายการคำสั่งซื้อมานี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็รอ เอส เอ็ม เอส ก็จะเป็นลิงก์ประมาณนี้เลย พอกดลิงก์เข้าไปแล้วเราก็จะได้ตั๋วออนไลน์พร้อมเดินทางนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม เราก็ใช้ ตั๋วหน้าตาแบบนี้แหละครับ ยื่นให้ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพื่อขึ้นรถนั่นเองครับ
โอเค เราก็ออกมายังอาคารขายตั๋วแล้วนะครับ ก็จะเป็นชานชาลารถ มินิบัสหรือรถตู้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ข้ามไปยังช่องหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกันเลยนะครับ เพื่อที่จะรอขึ้นรถ นะครับผม ก็รออีกประมาณชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง สำหรับช่องหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็จะถัดไปอีกสี่ช่องทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องหนึ่งร้อยสามสิบก็จะไปแกลงไปจันทร์นะครับผม ตอนนี้ก็มีรถมินิบัสจอดรอเรา หรือเปล่า ขอคันนี้ไปศรีราชาครับผม สำหรับหน้าตาของมินิบัสไฟฟ้าก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ อย่างคันนี้ก็เป็นมินิบัสสายกรุงเทพศรีราชาเนาะสำหรับสายแปดริ้วที่ผมจะขึ้นก็จะมีหน้าตาแบบเดียวกันเลย เพียงแต่ว่า คันนี้จะเป็นคนละสายกับคันที่ผมจะขึ้นนั่นเองครับ สำหรับรถคันนี้แหละครับ จะเป็นรถที่เราจะ นั่งในทริปนี้ครับผม ก็เป็นรถ หมอชิตแปดริ้วนะครับ ซึ่งภายในก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูในลำดับถัดไป นี่ครับผมคือรถมินิบัสที่เราจะขึ้นในวันนี้ครับผม เราก็ต้องยื่นตั๋ว ทั้งในสลิปและก็ในมือถือเนี่ย ยื่นให้คนขับดูอีกทีหนึ่งเพื่อ make sure ว่าเราขึ้นรถไม่ผิดคัน แล้วก็ไม่มั่วที่นั่งอย่างแน่นอนครับ สี่ ดี ครับ โอเค อันนี้ก็เป็นที่นั่งของเรานะครับ ส่วนบรรยากาศภายในก็จะประมาณนี้เลย เบาะก็ประมาณนี้ สบายๆครับ อันนี้ก็เป็นหลังเบาะที่ผมนั่งนะ ก็จะมีที่วางแก้วเนาะ เอ่อ ที่แขวนของกระจุกกระจิกประมาณนี้เลย ตาข่ายใส่ของ ที่พักเท้า ประมาณนี้นะครับ พร้อมทั้งเอ่อ ก็จะเป็น ที่เท้าแขน พร้อมเบาะสามารถเอ่อ ปรับได้ตรงนี้นะ เนี่ย ก็งัดขึ้น แล้วก็ปรับได้เลย สมองอยู่ด้านบนครับ อันนี้ก็เป็นช่องแอร์เนาะ ลำโพงอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นช่องแอร์อีกช่องหนึ่ง อ้อบอกอะไรไปอย่าง ที่เสียบ ยู เอส บี ก็จะอยู่ใต้นี้นะ เนี่ย เห็นไหม ที่มีไฟ ส่องอยู่เนี่ย ก็สามารถเสียบได้เลย คนเดียวก็เหมาไปเลยสองช่องสำหรับที่นั่งเดี่ยวนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
สำหรับเบาะที่นั่งของมินิบัสไฟฟ้านั้นก็จะเป็นเข็มขัดแบบ สอง จุดทุกที่นั่งนะครับ สำหรับสายเข็มขัดก็จะเป็นเข็มขัดแบบดึงกลับอัตโนมัติเมื่อไม่ใช้งานนะครับ และจะมีไฟทางเดินสำหรับส่องสว่างตอนกลางคืนด้วยครับ
ความกว้างก็ประมาณ สามสิบห้า เนาะ
โอเค ตอนนี้รถก็ออกจากวิน รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากออกจากท่ารถตู้หมอชิตแล้วเนี่ย รถตู้คันนี้ เอ้ย รถมินิบัสคันนี้ก็จะขึ้นทางด่วน วิ่งตรงยาวๆ ยันมอเตอร์เวย์ แต่ไม่แน่ใจว่าจะออกหลังสวนหรือว่าไปออกที่บางปะกง ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็อาจจะออกที่บางปะกงอะไร ใช้เส้นแปดริ้วบางบางปะกงหรือทางด่วนทางหลวงสามหนึ่งสี่นะครับผม ครับผมตอนนี้รถก็ออกจากวินรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวบรรยากาศสองข้างทางกัน หรือไม่ก็อาจจะแบบวาร์ปไปที่ก่อนถึงขนส่งแปดริ้วกันเลยครับ ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยแต่อัตราเร่งของรถไฟฟ้าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า torque มันมาตั้งแต่รอบแรกจริงๆ มันจะไม่เหมือนรถยนต์สันดาปที่จะต้องรอรอบกว่า torque กว่าม้าจะมา แต่เวลาอีกอย่างหนึ่งเสียงอัตราเร่งของรถก็จะเหมือนรถเมล์ไฟฟ้าสีสีน้ำเงินที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันนี้เลยครับ ก็แหงแหละผู้ผลิตเดียวกันนะเนาะแต่ระบบของใครอันนี้ก็อีกเรื่องนะ ตอนนี้ก็ห้าโมงสามสิบห้าออกจากวินก็ห้าโมงสามสิบสองโดยสำหรับเส้นทางที่รถมินิบัสไฟฟ้าคันนี้วิ่งเนี่ยพอออกจากหมอชิตแล้วก็จะขึ้นทางด่วนศรีรัชยาวจนถึงมอเตอร์เวย์สายตะวันออกหรือมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนั่นเอง หลังจากนั้นก็ลงมอเตอร์เวย์ที่ด่านบางปะกงแล้วก็แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองแปดริ้วนั่นเองครับโอเคตอนนี้เราก็ถึงขนส่งแปดริ้วแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอลงจากรถมินิบัสครับผมโอเคตอนนี้เราก็ถึงบขสแปดริ้วแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องลงจากมินิบัสคันนี้นะครับผมก็ถึงทุ่มห้านาทีก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งกับอีกห้านาทีชั่วโมงสามห้านั่นเองโอเค
ไปกันหมดเลย
ก็ประมาณนี้แหละ
โอเคสำหรับคลิปนายดกในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปของนายดกในคลิปนี้นะครับผม หากชอบคลิปของนายดกในคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดคลิปของนายดกในคลิปถัดๆไปนะครับ และก็อย่าลืมฝากติดตามนายดกผ่านช่องทางต่างๆที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับผมสำหรับในครั้งนี้นายดกก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ